เรียกว่าความฮิวใจจริงๆเลยล่ะค่ะ ก็ความเคมีโดนๆของแจมรัชตะและฟิล์มธนภัทรทำเอารันเวย์กลายเป็นเวทีบ่าวสาวไปแล้วค่ะ กับการควงคู่เดินแบบ finale ในงานแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ ด้อมเรือแจมฟิล์มพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะ ว่านี่มัน feel บ่าวสาวไปแล้ว งานแฟชั่นโชว์กลายเป็นงานแต่งแบบตะโกนมากค่ะ
ไง
มันเป็นปรากฏการณ์ในชีวิตเราเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ สำหรับผมพลิกเลยครับถือว่าพลิกชีวิตตัวเองเยอะมากๆจากที่แบบ มีคนรู้จักนิดนึง กลายมาเป็นโอ้โหคนมารู้จักเราเยอะมากไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยครับคนก็ทักกันจิวจิวแจมอะไรอย่างเงี้ย
สรุปชื่อจิวหรือชื่อแจม
เอาเรียกอะไรก็ได้ครับเอาที่สะดวกเลยครับแต่จิวหรือแจมก็อร่อยนะครับ
ชื่อแจวได้ไหมแจว
แจ่วก็ได้ครับถ้างั้นอ่ะ
เริ่มปรับ
มันอาจจะไม่ได้อยู่แถวๆนั้นก็ได้
ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
มันก็ต้องจับกันแล้วแหละต้องมีฟิล์มแล้วแหละนะ
มือมันคือมือ